มาแล้ว
ไอ้เหี้ยใครซื้อรถคันใหม่ไปไม่รู้เว้ย ไปว่า
มึงมายังมึงมายัง
ฮะ
มีคนซื้อรถคันใหม่แล้ว
คันใหม่แล้วพี่
ไอ้ที่มันบอกซื้อห้าร้อยได้ไหมอะ
ไอ ซิ่วซิ่ว
ว่า
ไอรถ รถ เอฟ เก้า คันคันกาชาห้าร้อยอ่ะถ้าขายมันขายได้เท่าไหร่ โอ ซี
รถอะไรนะ
เก้า F หรือ เอฟ เก้า นี่แหละ
โอ ซี
ใช่
มันขายได้น้อย ขายได้ถูกอ่ะ
ขายได้เท่าไหร่
สองร้อยถึงบ่เหอะร้อยเดียวเองมั้ง
อืมแต่งเต็มนะ
อืม สองร้อยน่าจะได้มั้ง ลองประกาศดูดิ สองร้อยห้าสิบอ่ะ ไม่ก็มึงขายไอซีดิ
ไม่ขาย โอ ซีแหละ หาหาเงินใช้หนี้คน
Match found.
เครื่องนี้นะได้มาจากร้านซิงโฟนเนาะก็คือเป็นร้านแบบพวกผ่อนโทรศัพท์ตามไอจีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
รอกูโหลดสักสามนาที
เราไม่มีกำลังที่จะไปซื้อราคาเต็มแบบเป็นหมื่น
เขาเริ่มเกมกันแล้ว
ผ่อนเอาผ่อนเอาผ่อนเอานะคะตอนนี้
เล่นตัวอะไรเลือกก่อนเลย พอดีมีตัวเยอะนะ
สามารถผ่อนไปใช้ไปได้นะคะทุกคน
พวกกูเล่นแล้วเดี๋ยว
รีรันใหม่อ่ะ
ฮะ
มันให้กูโหลดใหม่อ่ะ
สี่ตา
ลองลองดู
สี่ตาแป๊บเดียว
อ๋อสีตา
ใช่
โหหนูจำได้แม่นมาก
เล่นเป็นแต่ตัวฮิวเนี่ย
พูดว่า คือวันนี้มันอาจจะยังไม่ใช่วันของเรา แต่ว่าเราก็ต้องพยายามต่อไป ถึงแม้ว่าโอกาสมันอาจจะยังไม่ได้เข้ามาเลขแบบเราอาจจะยังไม่ได้โอกาสนะแต่สักวันหนึ่งถ้าเราทำตามนั้นได้อะมันจะต้องเป็นของเราแน่นอน
อันนี้คือคนครบแล้วเหรอหรือยังไงหรือเราหรือขาดคนเดียว
นี่หนูก็ได้มาเป็น
ขาดคนเดียว
อืม รีบเข้ามานะมึง
เรามันเลือกตัว
จะคอยเป็นนาฬิกาจะบอกเวลาเธอทุกวันจะคอยเป็นแปรงสีฟันที่ทำให้ฟันของเธอสะอาด จะคอยเป็นผ้าห่ม
อย่าบอกนะไอ้โทนี่เหม่อ
มันก็แบบนั้นแหละ ก็ มันไม่ค่อยมี บางทีมันก็ไม่ค่อยมีคนไปเล่นกับมันมันก็มันก็เลยเหม่อ
ใครเล่นตัวกูบอกวะ
อะไรวะ
ไอ้โทนี่
ไม่มีใครเล่นตัวกูเลยตั้งแต่กูเล่นมาเนี่ยแหม
ทำไมกูแหลก
เชื่อเลย
ไอเอกูย่องมาตั้งนานเลยเว้ย
อื้อหือ
โอ้กูตาย โอ้โหระเบิดระเบิดลงลงเหลี่ยมเลย
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เอ้ย
Spike planted.
โอ้เอข้างหลัง
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
Last player standing.
ระเบิดแม่งลงเหลี่ยมหมดเลยโซพีเย็น
อื้อหือ
ฟิง
อื้อหืออื้อหือ
ปิดอย่างนี้ค่ะปิดเด้อ
มันวางแล้วพี่
มาเหอะมาเหอะกูวิ่งไปทันมะเนี่ย มาทางไหนเนี่ย
ขวา
อื้อหือไม่ทัน
ขอปืนด้วย
ซ้าย ซ้าย
เอออื้อหือกูแหลกไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
เออใช่เหมือนเห็นมันแหลก
ไอ้เด็กกาก
ทำไมเน็ตช่วงนี้มันกากวะ
ใครเขาเลือกเซิร์ฟอะไรมาวะเนี่ย
ก็เลือกเซิร์ฟแต่ที่มันขึ้นเขียวๆอ่ะ
อื้อหือ
ไอเอเย่นแดง
โอ้เป็นที่เน็ตกูแล้วแหละเดี๋ยวส่ง
อ้าว
โอ้โหสเปกเตอร์ปืนโปรดโอ้ยย
โคตรเยอะ
อื้อหือ
ำตามตัว
เล่นเล่นเหมือนเคาน์เตอร์อะเล่นไม่เคยใช้ skill สักที
One enemy remaining.
ว่า ขอที่ขุดหน่อย พี่ไม่ได้อยู่ในประเทศเนาะ
Last round in the half.
พี่อยากให้ แต่พี่ไม่ได้อยู่ในประเทศเนาะ
พี่พี่อยู่ในประเทศวาโลแรนต์
อ้าวแล้วที่ขุดเราหายไปไหน
ที่คนอยู่ในบ้านขาว
บ้านที่ขุดอยู่ ไม่ได้อยู่กับเอเอมะคุดเหรอ
ไปยืมมากุดกันดิมากุดอยู่วาโลแรนต์มันอะ
อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่คุกเลยอะ
อ๋อพี่กูอยู่ L O L
โอ้ย
ไอ้เหี้ยวานาโง่ไอ้เหี้ยวานาโง่
เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครวะ
ไอ้เหี้ยทำเป็นจำไม่ได้นะไอ้ เป็ด
One enemy remaining.
ฮะอ๋อไอเจ
ไหนมึงบอกว่าไปเล่นมันพฤหัสที่อะไรเนี่ยมึงเรียกกูเหรอ
อันนี้กูเล่นวาลแลนต์
เออมาดิมา
อ่ะชนะ
อยากเจอวะ
โอ้โหยังไม่ทำ
วาง
ไม่ใช่ตกใจเลยใครใครเหรอเข้ามาด่ากูวะ
Switching sides.
ไอ้วาว่างไหม
ปืนพก
ไม่ว่าง
หัวใจมึงอะ
ขุดไหม
เย้
โอเค
โอ้ย
เสี่ยวอ่ะเสี่ยวอ่ะ
โอเค
แต่น้องค่อยทำ
เออลอง
เสี่ยว
โอ้ยว่า
จริงพี่เมย์แล้ว
ทำให้ทั้ง
ไอ้
คืน
ไอ้ว่าในในในดิสนี่มีใครบ้างเนี่ยที่กูรู้จักมีกูรู้จักว่าแค่เฮียดีคนเดียวเนี่ยไอ้เฮียดีหน้าโง่เฮียมันมันก็
เอ้ยมึงเข้ามึงมึงแซบเลยเหรอ
น้องเคยได้แปดเหรียญไหมล่ะ
ปืนอะไร
เอเอเยี่ยนมันเป็นไรวะไม่โหลด
เหลือไม่ได้ตรงไหน
คลาสสิกคลาสสิกดีโฟ เอาแล้วเอาแล้ว พี่เบย์ยิงอะไรอ่ะ อ๋อ
โอ้โห ลุม
พี่เบย์อยากตาย พี่เบย์เอา
แตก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 
ก็ดูพี่เมย์ยิงแล้วโคตรหา
มาแล้วมาแล้วแตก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 
One enemy remaining.
เรียบร้อย
Last player standing.
หัวหัว
โอ้แตก
ทุกคนนี้เขาเล่นแปดบิตไหม
เคยเคยอยู่อยู่แก๊งนี้แหละ อยู่แก๊งพวกผมนี่แหละ
เคยไหมล่ะ
เคยอยู่ ดี ดับเบิลยู ที่เคยตีกับ
ไงวะเออไม่รู้จักกันดีแล้ว
ตีกับ ที เค บ่อยจะตาย
ลูกซอง
ตอนนั้นยังเจอพี่เลยมาชุบคนอ่ะ
มันจำพี่ไม่ได้ก็ปล่อยมันไปเถอะมันไม่รู้จักดีแล้ว
วอลลบคลิปออกช่องมาแล้ว ตอนที่ไปวอล พี่เมย์ก็มา มาชุบคนอยู่
มันเรียกว่าวอหรือว่ามันเล่นตีกันเล่นวะกูอยากรู้ปุ๊บปุ๊บตีปุ๊บ
วอวอวอ
ปุ๊บ
แต่ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นมันมีวอลจริงๆไม่ใช่สมัยนี้สมัยนี้คือปุ๊บตีปั๊บเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไร
ใจเย็นน้องชาย
วางอะไร
ทางหนึ่ง แตกสอง
ป้อมใครเนี่ย ใครใคร
ป้อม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 มันป้อมมัน ใช่ได้ป่ะ
ใช่เหรอ
โอ้ยอยากแตก
เอ้า
อยู่ อยู่บีอะ
วางตรงไหน
อะไรพี่ถ้ามันมีคำว่า reboot อ่ะพี่ต้องรีเครื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอย่างเงี้ยมันอยู่ในในในอันนี้
ก็กดอัปเดตไปดิพี่ อ๋อพี่ความจำเอ่อเต็ม
เนี่ยแล้วกูจะย้ายมันจากอันนี้มายังไงอะเพราะกูเอามาอยู่ในดีในดีเต็ม
Last player standing.
โอ้ยเหี้ย ตกใจ
พี่ดู
มันอยู่ในไดซี่อ่ะ
ว้าว้าต่ำลงอีกว้า
โอ้
โอ้ว้า
แหม
จะเป็นเจมี่ที่ไอวา
เอาให้พี่ไม่รู้จำเล่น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 มีดไม่ค่อยเป็นอยากลองเล่นเฉย
เอาปืนยิงก็จบแล้วปะ
ไม่
ๆอยากเล่นมีดมันเห็นมันมีอันตีเห็นมันมีอันตีอ่ะ
อื้อหือ
เออลองกดดู
ในอันตีกูไม่ได้ใช้ด้วย
หาเพื่อนก่อนสอบตั้งแต่เรื่อง
จะเป็นเจมี่ดิเฮยน
เป็นเจ๊ไม่อะไร
นี่ไง
ไม่ไม่ต้องพูด
โอ้ย
ทีเดียวพอ
เป็นเหมือนกันนี่หว่าเป็นเหมือนกันนี่หว่า
อุ้ย อุ้ย เอาเลยพี่ชาย
อื้อหือโคตรเยอะ โคตรเยอะบอกเลยโคตรเยอะ
อุ้ยโอ้โหยิงทะลุโดนหัว เกิน
ไม่ไอ้นั่นออกไปแล้วว่ะ
ยิงไม่โดนด้วย
เอาแล้วสายดัน
ไอ้ไอ้นั่น เอ เอฟ เค ไปแล้วว่ะ
นะพี่เมย์ยิงส่วนไปหลังหลังพี่เมย์ไอ้หลังหน้าวะนะ
โอ้แตกสวย
หน้า เอฟเค ปุ้มอุ้ยโห
Last player
ตาย
อือหือ
standing.
ไอ้นี่ เอ เอฟ เค มาแล้ว แม่งเลือกจอช้า
Thirty seconds left.
โอ้อุตส่าห์เท่
มันออกไปแล้วว่ะ
พี่คิงพี่คิงเสร็จยังอ่ะ
เต็มเต็ม
ฮะ
อ๋อไอ้นั่นเต็มเนี่ย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ จะจบตาแล้ว
Ten seconds left.
ให้ยศไอเจกัน
เออยิงมันดิ
แหมยิงยังไม่โดนเลยไอ้เวร
เออ
Defenders win.
ร้อย
ตาแรกแพ้ครับตาแรก
ประเดิมได้สวย
เอกาก
ซ้อมตาแรกซ้อม
ใช่ใช่ใช่
กูกูก็ไม่ได้เล่นนานไหนนะ
พอดีก็ถูก
แล้วใครมี
ต่อยคนอย่างเดียวเลย
แล้วใครมีไอ้ไอ้คิงเป็นเพื่อนมันเพิ่งเข้านี่วะ
กดไม่ได้อ่ะ
กากไง
นี่ อ่ะ ไอ้วาช่วยกูดิไอ้เหี้ยวาคือแบบอ๋อมาแล้วครับขอขออภัยครับ
ขอให้เขา
ใครเนี่ยไอ้เจเจเนี่ย
ครับขอขอพี่ผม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 เองครับ
อ๋อเหรอ
มันจะลบเกมยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย มันเต็ม
Control Panel
ฮะ
เอาไง
น้องน้องคนนี้ชื่ออะไรในในแปดบิตชื่ออะไรในแปดบิต
Control Panel
Control อะไรนะ
ไอ้ว่า
Control
เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนอะ
Control Panel
อ๋อเปลี่ยนเฉพาะตอนตำรวจจับแล้วก็เปลี่ยนใช่ไหม
อ่ะ
Channel ไหนวะ
เปลี่ยนไปเรื่อยไอเนี่ย
ไอ้มึงจะ ลบเกมเหรอ
Control Channel ไหนวะ
อ๋อแปลว่าทำผิดทำผิดบ่อย
ไม่ใช่จะลบทั้งหมดอ่ะ
ลบทั้งหมด
ไม่เป็นไร
ก็นั่นแหละ
นี่คือ
เมียเมียกูทั้งแก๊ง
Control Panel แล้วก็ อะไรอะ
เข้าใจว่าเสกกันนะอืม
ไม่ได้เสกไม่ได้เสกถามไม่เจเลย
แล้ว Control Channel มันอยู่ไหนอะไอ้
อืม
Channel มันอยู่ไหน
อื้อหือ
พิมพ์ในช่องค้นหา
โอ้ไม่เคยเล่นมีแต่มีแต่พวกทีเคนี่
มึงมึง มึงมึงคลิกมึงคลิกขวาตรงหน้าหน้าจอว่างๆอ่ะแล้วมันจะขึ้นอยู่
โอ้ยโฟไม่เคยเล่นหมอมันยังเล่นเลยเฮ้ยทำภาษา
หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ
ไม่มีวอ
อะไรเฮ้ย
r โซนด้วยตอนเล่นยังไม่มีวอ r โซนเลย
เอ้ยเข้าใจอยู่ว่าน้องกากอ่ะเออ
ไม่มีไม่มี
กดเถอะ
อ่า
โคตรถูกอ่ะ
รอไม่รอพี่คิงเหรอ
มันเต็มแล
โอ้ย รอ้อีก
ว
สามสาม
รวมไปชาติก็ไม่ได้เล่น
พี่คิงอีกนาน
ต้องรอหรอก
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คิง
พี่คิงนะก็เลย
โหลดใหม่
เล่นเล่นพวกนี้ก็ได้เดี๋ยวกูพาเล่น
ไม่ใช่ประเด็นอะกูอยากจะรู้คือว่า Control Channel อยู่ไหนวะ
อ้ายวันนี้ไม่ได้นอนแน่ๆเลยกูเพิ่งได้อ่านหนังสือ
พิมพ์ในช่อง
Match found.
เออชีวิต
ช่องแว่น
ไม่ต้องพูด
กู
ขยายอะ
ไม่ต้องพูด
ปลูกรอบเดียวโอ้โห
ไม่ต้องพูด
แล้วเข้าไหนอีกไอ้ชื่อพี่มาแล้ว control นั้นเนี่ย
ไอ้วาพรุ่งนี้วาสอบตอนไหนวา
มันจะเป็นรูปซองอะไรสักอย่างนี่แหละ
ฮะ ก็สอบพรุ่งนี้แล้วก็อีกพรุ่งนี้แล้วก็อีกพรุ่งนี้ก็
ก็โปรแกรม
โอ้ย
อีกพรุ่งนี้สองวัน
โปรแกรมที่มันมีคำว่า
เออ
uninstall โปรแกรมอะ
อีกพรุ่งนี้แล้วก็วันพฤหัสสอบเสร็จ
uninstall โปรแกรม
อะไรนะ
เออพี่แป๊บนึงเดี๋ยวไลฟ์จอให้ดูรอแป๊บ
ไม่เห็นต้องอ่านเลยเนาะ เล่นตัวเลย
ลองเล่นตัวใหม่ๆบ้าง
เออไลฟ์จอเลย
เดี๋ยวฮิวให้ดีกว่า ไม่เคยเล่นอ่ะ
ไม่ยิง
อยากลองเล่น
เล่นไม่เป็น
ดูเข้ามาดูเลย
เล่นไม่เป็น
แต่ส่วนแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยใช้ skill หรอกเล่นแต่ละทีอะ
Control Panel แล้วใช่ป่ะพี่แล้วก็ตัวเนี้ย
แล้วก็อะไรต่อ
แม่บอกว่าอ่านหนังสือกินนมหมีไม่อยากจะบอกแม่ไปเลยว่าอย่าลืมเครื่องคิดเลขนะเครื่องคิดเลขกูอยู่ไหนวะโอ้ยไม่กอดไม่กอดงั้นได้ได้
เข้าแล้วแล้วอะไรต่อ
ตัวนี้พี่
ช่วงนี้ใกล้สอบแล้วนี่
เออกูกดแล้วแล้วอะไรต่อ
อ่าฮะ แล้วก็มันจะมีคำว่า Valorant นะพี่เนี่ยข้างล่างอะ
ชบาออกออกนี่ใครวะ
หึ
ไม่มีไร
แม่บอกว่าอย่าลืมกินนมนอนนะอย่านอนดึกแม่จะรู้ไหมว่ากูโดนกาแฟแล้ว
อืม
ไม่ต้องพูด
ลูกแม่โดบกาแฟแล้วแม่
ไม่ต้องพูดไอ้เตี้ยว
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวเมียไม่ต้องพูด
เตี้ยวไม่ต้องพูดเงียบไป
ต้องต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องโอ้ย
เอมาเอมาเอมา
แหม
ไม่ขึ้นก็ได้วะ
อุ้ย
ไอ้บ้าอยู่อี
เอลองเอลองเอลอง
น่าจะ
บอกแล้วว่าไม่ต้องพูด
กดกดลบเกมไงวะ
โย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 
แล้วก็ข้างล่าง เนี่ยแล้วก็คลิกขวา uninstall เลย
สวย
อ๋อเฮียเรียบเลย
เรียบร้อยเพื่อนเจ
ไม่เห็นมันไม่ได้
อยู่ล้างกองอยู่ล้างกองล้างกองนี่โอ้โห เนี่ยแม่งติดติดหน้าเพื่อนพอแล้วกูก็ตายเอง
ว่าสามตัว
มึงมึงไม่ต้องมา
ไอ
พี่เมย์ช่วยด้วยพี่เมย์พี่เมย์หายโอเคดี
ตายแล้ว
ไอ
โอ้ย
ฮะ
นัดหนึ่งตายเลย ตัวเนี้ยน่าจะ
มึงคิดว่ากูจะถือจะยิงถูก ไง
Last player standing.
โอ้โหปืนทอง
เล่นสี่สี่แล้วนี่ ต้องไม่เล่นสิบสามตาปะ
สี่สี่ ไม่รู้
Spike planted.
ผมไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้อ่ะอุ้ย
One enemy remaining.
ขวาตัวหนึง ห้องน้ำ
กู้กู้กู้หลอกกู้หลอก
กูอยู่ไหน
เยอะอยู่ไหน นี่ช่องนี้นี่
เออโอ้ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็น
เหมือนดีเลยเลย
เออ มันเป็นแหลกๆไม่รู้เป็นที่เน็ตไม่สูง โอ้ยเหี้ยปิงกูร้อยเก้าสิบ ไอ้ skill ตัว Q นี่มันคืออะไรวะ
ย้าย Valorant ไปไดดี้ยังไงวะไอซิล
หึ
นั่งนั่ง
ยิงธนูเหรอ
ทำยังไงให้
อยู่
Valorant ไม่อยู่ไดดี้อ่ะ ไดซีกูมันเต็มอ่ะ
พูดแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
แถมมันลบไม่ได้เลยดิลบอะไรไม่ได้เลยแล้วไม่ไม่ลบออกแล้วยังเต็มเลย
เฮียเอ้ยหนูไม่
เรียบร้อยมีคนดู ช่วยหน่อย
กำลังไป
แม่งมาแล้วแม่งมาแล้วอ่ะ
Last player standing.
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าปืนกูลูกซองไอ้เหี้ย
เดี๋ยววะเอาว่ะสองเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
อันที่แรกกูนึกว่าลูกซอง
นึกว่าวาโลแรนต์กันอยู่
Spike planted.
บอกแล้วกันถ้าจบตานี้นะเอาเข้ามาให้หน่อย
ได้
มองกูมองยังไงว่าเป็นลูกซอง
มารอเอาแถวกระดาษ
Get out of my way!
มารอเอากระดาษนะ
ได้ได้ได้
อุ้ย
แหมโอ้โห
สวย
จบแล้วลงมา
ถ้าเลือดไม่น้อยกูว่าเก็บหมดตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้เอาให้มันได้ไป สามตาก่อน
Last round before the switch.
สไน
โอ้โหจบตอนนี้เรามันไม่รู้ว่าเราเล่นแบบไหน
โคตรเหี้ยเลยสไนเนี่ย
โอ้โห เหลี่ยม
Come on, let's go!
ชู
โอ้ยไม่
เกือบแตก
Bomb buddy out.
มันวางแล้วพี่วางเอ
Spike planted.
โอ้ยแตก
ทุกคนเหรอ
ข้างบน
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
เล่นสไนไม่เป็น
ชุบได้ไหม
You will not kill my allies.
โอ้โห
เหี้ยเกือบตายกู
ชุบมา
ต่อหน้า
ตายพี่
The hunt begins. Last player standing.
พี่ยิงไม่โดน โอ้โหแม่งรอดักกูเลย
Switching sides. Match point.
โอ้โห
ปืนพกปืนพก
เอ๊ะทำไมคนด้านล่าง ฟ้า
ไอเจ
ฟอไม่มาเพื่อนฟอไม่มา
ทำไมฟ้าคนนั้นแฟนแฟนมากากจัง
ไม่ใช่โอ้โห พี่ก็ไปเชื่อมันเนาะ
เขาอาจจะชอบวาก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะเนาะ
โอ้โห
ลอง
หมดละ
You fought well.
เฮียเอ้ยระเบิดกูระเบิดไหมวะ โอ้ยไม่เอ้ย เอ้ยใครอยู่ตรง
Enemy down.
ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
วางแล้ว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 
ซิว ไอ้ซิว
เฮ้ยมามา ไอ้เหี้ยเฮ้ยสามตัว
โอ้โห กูกูต้องไปหัดยิงใหม่นะ
ตัวเองเพื่อน
One enemy remaining.
มาเก็บสองมาดิ อ้ายเกิน
ขอ
เกิน
เอามีดจิ้มไปเลยไหมทีหลังอะ
งั้นหัวงั้นหัวพี่ไฟพี่ไฟงั้นหัว
Now is our chance.
เฮ้ย
โอ้เลยลูกซอง
ซิวหลุด
Reloading.
ซิว
Forward.
ฟิว
ไม่ต้องพูดนะ ไม่ต้องพูดนะแหมแหมอยากจะมองบนน้องเองจัง โอ้ยไอ้พี่เอ้ย
ก็เข้าช้าก็กูโดนแน่เลย
อืมอืมหลังหลังหลัง
ไปหลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าหลังเข้า
เลน่าเลน่า
ระวังระวัง
The hunt begins.
มาแล้วมาแล้ว
Last player standing.
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
แม่งยิงแม่นจังวะ
ยังนี่ไงวะ
คนคน
เฮ้ย
สวย
เฮ้ย
โอ้โหเชี่ย
Defenders win.
เกือบได้ไฮไลท์
อีกตาที่หมันไส้วะ
แกล้งไอ้ดีมดีว่าบอกว่าไอ้วาไปนอนแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาแบบแบบนี้ดีกว่าเล่นเลย
โอ้
อีกตาอีกตา
โอเค เล่นแบบสิบสามเลยนะ
เออติดตามเลย
แบบแรงไหมแบบแรงไม่มีคน